สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คสภาพอากาศประจำวันกันค่ะ และดูว่าจังหวัดไหนยังมีฝนฟ้าบ้าง ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ จะไม่มีจังหวัดสีเหลืองและสีแดง ตอนนี้เราก็ไปฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ถ้ายังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เขียนเข้ามาคุย เข้ามารายงานสภาพอากาศได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทย ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากก็ในระหว่างบ่ายถึงค่ำนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่นะคะในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ